เรื่องจักรวาลวิทยาเป็นอจินไตย ดังที่กล่าวมาบ้างแล้วว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีเหตุมีผล แล้วเหตุใด จึงมีธรรมะบางหัวข้อที่พระพุทธองค์ทรงแสดงนั้น เป็นเรื่องที่พระองค์ทรงห้ามไม่ให้คิด แล้วก็จะเกิดความฟุ้งซ่านแห่งจิต มีส่วนแห่งความเป็นบ้า ซึ่งพระองค์ทรงใช้คำว่า เป็นเรื่องอจินไตย ฟังแล้วเหมือนจะขัดแย้งกันอยู่ในตัว ระหว่างความมีเหตุผลในพระพุทธศาสนา กับการไม่ให้คิดเรื่องเหตุผลในบางเรื่อง ความจริงแล้ว เรื่องดังกล่าวไม่ขัดแย้งกัน แต่เนื่องจากบางเรื่องเป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง จะใช้การพิจารณาด้วยปัญญาธรรมดาไม่ได้ เพราะความคิดของมนุษย์นั้นมีขอบเขตจำกัด ต้องอาศัยการปฏิบัติธรรมที่เพียงพอ จึงจะรู้เห็นเรื่องนี้ได้ ดังที่กล่าวไว้แล้ว ในเรื่องแหล่งที่มาของความรู้เรื่องจักรวาลวิทยา เรื่องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอจินไตย มีปรากฏในอจินติตสูตรดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อจินไตยสี่อย่างนี้ไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า อจินไตยสี่คือ หนึ่ง พุทธวิสัยแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า สอง ญาณวิสัยแห่งผู้ได้ญาณ เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า สาม วิบากแห่งกรรม เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า สี่ โลกจินดา หรือความคิดในเรื่องของโลก เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า จากพระสูตรนี้ ทุกคนคงพอจะเห็นว่า เรื่องใครเป็นผู้สร้างโลก การเกิดขึ้นแตกทำลายของโลกนั้น เป็นเรื่องอจินไตยไม่ควรคิด คิดแล้วก็จะมีส่วนแห่งความเป็นบ้า เพราะโลกที่เราอาศัยอยู่นั้น ใช้ระยะเวลาการเกิดขึ้นตั้งอยู่ และแตกทำลายนั้นนานมาก เป็นอสงไขยกับอสงไขยชาติ ยากที่จะใช้เครื่องมือใดๆไปตรวจสอบให้เห็นความเป็นจริงได้ ดังนั้น หากยิ่งใช้ความคิดในการพินิจพิเคราะห์ด้วยแล้ว ยิ่งเกิดความฟุ้งซ่าน เป็นการเสียเวลาและโอกาสในที่สุด อาจจะเป็นบ้าได้ แต่เรื่องที่เราควรคิดคือ เรื่องทำอย่างไรให้หลุดพ้นจากโลกใบนี้ไปได้ หรือคิดเรื่องความเสื่อมการเกิดขึ้นของโลก เพื่อเป็นคติสอนตัว ไม่ให้หลงมัวเมาอยู่ในโลก จะได้เร่งทำความดี หนีจากโลกนี้ไป เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าพิจารณาใคร่ครวญ หรือเราควรเร่งฝึกจิต ตั้งใจปฏิบัติธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อจะได้ไปตรวจสอบ พิสูจน์ความจริง หลังจากที่เราดับกิเลสหมดสิ้นแล้ว พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคำสอนที่มุ่งเน้นให้ทุกคนได้สร้างความดี แก้ไขตนเองในเรื่องที่ทำให้พ้นทุกข์ก่อน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของชีวิตคือพระนิพพาน ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกใบนี้อีกต่อไป เพราะเรามีเวลาในโลกนี้จำกัด เรื่องจักรวาลวิทยา พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิได้ทรงสอนอย่างละเอียด แต่พระองค์ทรงสอนแบบตัดตอน พอให้เห็นภาพการเกิดขึ้นตั้งอยู่ และเสื่อมสลายไปของคน สัตว์ สิ่งของ จะได้เบื่อหน่ายคลายกำหนัด เร่งปฏิบัติธรรมเท่านั้น ดังเรื่องย่อในจุลมาลุงโกยวาทสูตร ในครั้งนั้น พระมาลุงกายบุตร ได้บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ท่านอยากจะทราบคำตอบเรื่องโลกเที่ยง โลกไม่เที่ยง โลกนี้โลกหน้า พระมาลุงกายบุตรคิดว่า พระพุทธเจ้าไม่ทรงตอบปัญหาเรื่องความเห็นสิบประการ เช่น โลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยง โลกที่มีที่สิ้นสุดหรือไม่มีที่สิ้นสุดเป็นต้น จึงเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อทูลขอให้พระองค์ทรงตอบปัญหานี้ให้ได้ ถ้าพระองค์ทรงทราบ ก็จะขอให้ตอบให้หายข้องใจ ถ้าพระองค์ไม่ทรงทราบคำตอบ ก็ขอให้ตรัสตรงๆว่าไม่ทราบ แต่ถ้าพระองค์ไม่ตอบอะไร ท่านก็จะสึก ในครั้งนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสถามพระมาลุงกายบุตรว่า เราเคยชวนให้เธอมาบวช เพื่อที่จะตอบปัญหานี้เหรอ พระมาลุงกายบุตรตอบว่าไม่เคย พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่า ผู้ใดกล่าวว่าเราจะสึก ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ตอบปัญหาเหล่านี้ ผู้นั้นคงจะตายเปล่า เพราะเราจะไม่ตอบปัญหานั้น เปรียบเสมือนคนถูกยิงด้วยธนูอาบยาพิษ ญาติพี่น้องไปตามหมอมาช่วยรักษา แต่ถ้าคนไข้ไม่ยอมให้หมอผ่าตัดเอาลูกศรออก จนกว่าจะมีใครมาบอกว่า ใครเป็นผู้ยิง มีชื่ออย่างไร สูงหรือต่ำ ดำหรือขาว อยู่ที่ไหน ธนูที่ยิงทำด้วยอะไรเป็นต้น คนไข้ก็คงจะต้องตายเปล่า เพราะมัวแต่ถามถึงสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ ซึ่งประโยชน์เบื้องหน้าคือ การรักษาอาการบาดเจ็บ และสุดท้าย พระพุทธองค์ทรงสรุปว่า พระองค์จะทรงตอบปัญหาความเห็นที่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ เพราะข้อนั้นประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ เป็นไปเพื่อให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัด เพื่อความดับทุกข์ ความสงบ ความรู้ยิ่ง ความตรัสรู้ และเพื่อนิพพาน พระสูตรนี้แสดงให้เห็นว่า เรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงตอบ อย่างเรื่องที่พระมาลุงกยบุตร ถามเรื่องโลกนี้โลกหน้ามี ก็เป็นอจินไตย และเป็นเรื่องที่ยังไกลตัว ควรศึกษาเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเรา ที่จะทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้ก่อน โดยลงมือปฏิบัติทันที หากปฏิบัติจนเป็นผลสำเร็จแล้ว จึงจะไปเรียนรู้เรื่องราวที่นอกเหนือจากตัวเราออกไป เหมือนกับคนถูกยิงด้วยลูกธนู จะมัวถามหาคนยิง ถามถึงอุปกรณ์ที่ใช้ยิง การถามอย่างนี้มีแต่จะตายเปล่า ควรจะรักษาชีวิตก่อนจึงจะสืบค้น เรื่องจักรวาลวิทยาก็เช่นเดียวกัน พระพุทธองค์นำมาตรัสเล่าให้ฟัง เพื่อเป็นข้อคิดเตือนใจให้เกิดความเบื่อหน่ายในความเสื่อมของโลก และเพื่อไม่ให้มนุษย์ตกอยู่ในความประมาท จะได้ใช้วันเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด และเต็มไปด้วยอันตราย จากการเกิดความแก่ ความเจ็บไข้ และมีความตายเป็นที่สุดนี้ เร่งสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยค้นหาความจริงของชีวิต ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม